อ่ะสวัสดี สวัสดีที่ต้อนรับเข้าสู่เป็นเกมอยู่นะฮะวันนี้เรามาดูช่องเพื่อนเราอะคนที่ถ่ายนี่ คนที่ถ่ายนี่ชื่อชื่อฟุกแต่ คนน้ำคนสีฟ้านี่ชื่อชื่อโจ๊กไม่ใช่ ไม่ใช่ คนที่ถ่าย คนที่ถ่ายกล้อง ชื่อโจ๊กคนที่ ตัวเสื้อสีฟ้าชื่อฟุกเพื่อนเรา
วันนี้เรามาสอนขโมยมะม่วงข้ามบ้านนะครับ
ดู
ข้ามขั้นแรกนะครับเราข้ามกำแพงก่อนนะครับ
<laughs> ขึ้นกำแพงอย่างนี้เลยเหรอ
กับกระโดดครับ
กี่โมงอ่ะตอนหน้าตอนเช้านะ
นี่ครับคนสาธิตก็เป็น น้องฟุกเก้ครับขี้ตำเต่วนะครับ
โอ้
เป็นไงครับเป็นไงครับ อ่ะ ก็ไปเอามะม่วงกันนะครับ
เอาเอามะม่วง
นี่ครับ เนี่ยเราก็ไปเดินมา เดิน
อือหือ
โอ้โหได้แล้วนะครับ ได้แล้วนะครับ
โอ้โห
ข้ามกลับเลยนะครับ
โอ้โห
ไปแล้วครับไปแล้วครับ
หน้าตอนมืดแล้วมั้ง
ได้มะม่วงมาแล้วนะครับ
สองวันที่แล้วอ่ะหน้าวันที่ยี่สิบสาม วันนี้วันที่อะไร
โยนมะม่วงข้ามไปก่อนนะแล้วก็คนก็ขึ้นตามมาเลย
วันนี้วันที่
เดี๋ยวตากล้องขึ้นตามไปนะครับ
อืม
อ่าจังหวะนี้ขึ้นไปครับ
โอ้โห สูงเราสูงร้อยสามสิบกว่า
ครับไปครับ ตากล้องเขาขึ้นก่อนนะครับ
โอ้ เราสูงร้อยสามสิบกว่า อายุสิบขวบแล้วด้วย
เดี๋ยวก็ลงไปแล้ว
เอามานี่นะครับตากล้อง
มาหนึ่งมาหนึ่งครับ
นะครับแล้วก็ได้มะม่วงมาแล้วนะครับ
อย่าถ่ายตากล้องนะ
อือหือ
ครับ นี่ครับ
ตากล้องนะครับ
อือหือ นี่โจ๊ก
นี่ครับ แล้วไปขโมยเครื่อง เครื่องปรุงข้างบ้านนะครับ
<laughs> บ้าไปแล้ว
แล้วเราก็จะไปทำเครื่องปรุงในบ้านกันนะครับ
ไปทำส้มตำน่าดีกว่านะ อันนี้ อ่ะ เหมือนที่ลงคลิป อันนี้ อันนี้ อันนี้ในนี้มีคลิปเราด้วย ในคลิปเราอ่ะ มาสอนในสอนลองสอนใส่รองเท้าอ่ะ แล้วแล้วคนท้ายๆนั่นคือเราอ่ะ เฮ้ยนี่นี่มันช่องเราอย่างเงี้ย อ่ะ
อ่าวันนี้นะครับน้องฟุ๊กก็จะมาสอนใส่รองเท้านะครับขั้นแรกนะครับ ก็เอารองเท้า สอดเข้าไปนะครับ แล้วก็ปิดให้พอดีกับเท้านะครับนี่ครับ อ่านี่ครับหนึ่งข้างนะครับทำเราต้องทำทีละข้างนะครับ
เดี๋ยว
นี่ครับวิ่งเดินให้หน่อยครับ เดินให้ดูหน่อยเบาๆครับเบาๆนี่ครับนี่ครับนี่ครับ วิธีใส่รองเท้านะครับ
นี่เลย นี่เลย ขอดูหลักฐานแป๊บ ขอดูหลักฐาน ขอดูหลักฐานแป๊บหนึ่ง ขอดูหลักฐานแป๊บหนึ่ง อันเนี้ย
วันนี้เราก็จะมาสอนใส่รองเท้านะครับ
อันเนี้ย
ขั้นตอนแรกเดินมานะครับ
เอาละ ขั้นตอนแรกนะครับ สวมใส่เข้าไปเลยครับ
ขั้นตอนแรกนะครับ
สวมใส่ครับ
อันนี้ครับ เห็นไหมครับ
อืม
เราต้องแกะอันนี้ครับ
อัน
แกะเลยครับ
ดูช่องเราอะ
เราจะแกะนะแล้วเราก็ใส่นะครับ
เพื่อเราถ่าย
ใส่อย่างนี้นะครับ
แขนเราก็ติดให้แน่นนะครับ
อือหือ
มันแน่นนะครับ แบบแล้วก็ใส่ ใส่นะครับ แล้วก็
เราต้องปรับขนาด
อืม
นี่ครับแล้วเราก็ใส่ลงไปแล้วเราก็สามารถเดินได้เลยนะครับ
แล้วก็ใส่รองเท้า แล้วเราก็สามารถแบบเดินเที่ยวได้นะ
เราวิ่งเลยนะครับ วิ่งเลยครับ
คนปิดท้าย
นะวิ่งได้ชิวๆเลย
เอ้ยนี่มัน
เฮ้ยนี่มันอันนั้นคนติดคนคนติดท้ายนี่คือเรา อ่า คือตอนนี้อยากถามอย่างหนึ่งคือ คนดูต้อง คนดูอีกคนเดียวนะ เดี๋ยวจะทำ อี พี ต่อไปละ น่ะ จะทำต่อ อี พี หกแล้ว ถ้าคนดูถึงสิบสามคนน่ะ ก็ อี พี ห้าใช่ไหม
สวัสดียินดีต้อนรับสู่
เป็นเกย์อยู่นะฮะเออ
เป็กกี้อยู่นะฮะตอนนี้
มา reaction ตัวเอง อันนี้คลิป คลิปแรก คลิปแรกๆเก่าเก่าเก่าโคตรเก่าโคตรเก่าเก่าเก่าแบบเก่าเก่า <laughs> น่ะ โอ้โห กรกฎากรกฎา
Oh, yeah.
โอ้เย่
You're free to go.
ใครจะดูก็ดูได้เนี่ยแอปผีอ่ะแอปผีอ่ะอันอันนี้คือช่วงนั้นโคตรบ่อยมากอ่ะ ช่วงช่วงนั้นทำแอปผีบ่อยบ่อยเว้ย TikTok <laughs> แบบนี้เลยอ่ะจุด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  อ่าเป็นว่าใครจะดูก็ดูนะ นะอันนี้แอปผีโคตรหลอนจัดตอนตอนที่มันมีแจ้งเตือนในเรดาร์ยังจำได้อยู่ในเรดาร์แล้วหันมาโอ้โหมีผี jump scare ออกมา <laughs> นะนี่ยายเรา อันนี้ยายเรา ตอนนั้นเราอยู่ปสองอะ ตอนนี้อยู่ปห้าละ น่ะเนี่ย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 โซโลสแมนนี้มันมันมันโคตรดีมากเลยอะเกมทำลายดวงดาวอะไรเงี้ยดูดิเอ๊ะผีคนเดือนดูหน้าตา <laughs> ดูดูหน้าเราเมื่อ
สวัสดีครับ
ดู <laughs> ดูหน้าเราตอนเนี้ยต่างดูดิ โอ้ยดูหน้าเมื่อสามปีที่แล้วแต่ยังยังไม่ครบสามปียังสองปีอยู่ เนี่ยสนามบินสนามมงสนามบินอะโหลดแอปผีอะไรเงี้ย เนี่ยโซล่าสมาร์ทอะไรเงี้ยเนี่ยอัปเดตปี ปีใหม่สองพันยี่สิบสองตอนนี้สองพันยี่สิบสี่แล้วโอเคเล่นเล่นเล่นว่ายน้ำก็มีด้วยมีตอนตลกด้วย พูด มีตอนตลกด้วย เออ เออไหนวะ อันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ย
อันที่ห้า
อ่ะข้างเนี้ย
อันที่ห้า
<laughs> อันนี้ปีคลิปปีสองพันยี่สิบสอง คลิปปีสองพันยี่สิบสอง อันนี้อันนี้ Minecraft อี พี หนึ่งอะ Minecraft อี พี หนึ่ง Minecraft อี พี สองแล้วก็ไม่ได้ลงคลิป ไปตลอดกัน อ่ะแค่นั้นแค่นั้นจนถึงปัจจุบันนี้เลย จนถึงปัจจุบันนี้อ่ะแค่เนี้ย เหนื่อยไหมเนี่ย เหนื่อยโคตรเหนื่อยเลย มาดู กันตอนนี้อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวจะถึงหมื่นละอีกอีกนิดเดียวจะถึงหมื่นละ โอ้วันนี้คนดูเยอะ สี่ร้อยยี่สิบสอง มีคนคอมเมนต์หน้าเราคอมเมนต์ นะเนี่ยเนี่ยเนี่ยผู้ชายเยอะกว่ามีคนอินเดียอินโดนีเซียก็มาอ่ะ ปวดแขนนะ อ่ะ ใส่แว่นดีๆหน่อย <laughs> จับม่วงข้างบ้าน
วันนี้เลยมาสอนขโมยมะม่วงข้างบ้านนะครับข้าม ขั้นแรกนะครับเราข้าม
วิดีโอเละวิดีโอวิดีโอสั้นวิดีโอสั้น แน่แมว
นี่ครับแมวแมวน้องฟุกนะครับเนี่ย
โอ้แมว
ครับสองตัวเลยนะครับแมวผมน้องฟุกกับน้องโจนะครับนี่แมวตัวแรกครับ ไม่อันนี้อันนี้ได้มานะครับ
เฮ้ยแมว
นะครับอืมอันนี้
แมวแมวเอ้ยแมวแมวนี่เราเคยเจอนะ เมื่อวานเมื่อวานเราไปบ้านเพื่อนเราอะ เมื่อวานเราไปบ้านเพื่อนเราแล้วเราเจอแมวอะเราเราเล่นแมปที่หัวร้อนที่ที่สุดใน Roblox อะ ตอนนั้นช่วงนั้นเวลาเวลาบ่ายสามโมงนะเราไปเวลาบ่ายสามโมง อันเนี้ย
อันนี้เขาให้มาฟรีอันนี้เจอนะครับ เป็นแมวจรจัด
อันนี้มันแมวที่เหมือนแมวเราเลยอะ แมวบ้านเราเลยอะแมวที่แม่เราเลี้ยงอะเออใช่
นะครับนี่ครับ เออน่ารักมากเนาะ
น่ารักมากเนาะ
คือกล้องไม่นิ่งนะครับแล้วกล้องไม่นิ่งนะครับ นี่ครับแมวแมว
แมวฟุกแมว ไอ้ฟุกเอ้ย <laughs> เป็นเกย์อยู่นะฮะ อันอันนี้
ใครอาสามาเล่นกับฉันมาเล่นกันได้เลยนะ
คนนี้มีคนนี้คน
ใครที่เล่น Roblox อย่าเพิ่งเลื่อนผ่านนะคะ
โอ้ยมา คนนี้คนเอ้าใครลบเกม อ๋อก็นึกว่าเป็นนี้ <laughs> คนนี้ add แล้วคนนี้ add แล้ว
ใครอาสามาเล่นกับฉันมาเล่น
เนี่ยคนนี้เรา add แล้วอ่ะ เริ่ม มีคนดังไม่ดังไม่ดังไม่ดังเท่าไหร่ไม่ดังเท่าไหร่ เนี่ยคนเนี้ยคนเนี้ย ชื่อตรงเนี้ยชื่อตรงเนี้ยน่าลองดูอวตารไหมมันเหมือนกันไหม อันนี้ก็วางเกะกะ วางเลยนิดได้ไหม เนี่ยรู้เข้า Roblox ดูก็จะเจอคนนั้นที่เราเข้า YouTube อ่ะ มา ชื่อนายใช่ไหม ชื่อนายใช่ไหมเล่นเกมเล่นเกมกับ เออ อายุสองปีเหรอ อืม อยู่ไหน คนไหน อันนี้ไม่ใช่ อืมหาเรื่องนานแล้ว เออ แต่แต่ตรงนี้น่าเปลี่ยนนะ นุกเห็นแต่แก้มอะไม่ไม่เห็นแต่อะไรไม่รู้ เอ๊นี่ไง นี่ไง เดี๋ยวเนี่ยแค่นี้ นี่เลยตัวนี้เลย มีคุณติดตามไหม มีใครติดตามไหม ไม่มีใครไม่มีใครติดตามเดี๋ยวเราติดตามให้นะ โอเค เราติดตามให้ สถานที่ของ โอเค ก็จบแล้วครับสำหรับ คลิปนี้ให้คลิป ให้ให้คลิปนี้อย่าลืม อย่าลืมกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดติดตามนะครับ อ่ะ เอาทิ้งไว้อย่างเงี้ย โอเค อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ถ้าถ้าชอบคลิปนี้ก็ คลิปนี้ bye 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 อยู่ซื้อไปละค่ะคนดูเยอะเลย